สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุบผู้จุกคนครับ อ่าวันนี้ผมชวนพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวด้วยผมแล้วเนอะครับเป็นเมนูแบบเมี่ยงๆครับพ่อแม่พี่น้องครับ เป็นเมนูผัดยอดมาฟักแก้วใส่ไข่ครับ เมนูมาตรฐานครับ เมนูมาตรฐานคือว่าย่างง่ายครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ล้ำนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่แต่ละสูตรอาจจะบ่เหมือนกันก็ได้นะครับผมก็ใส่ไข่ใส่ พริกแดงนี่ครับที่โชว์นี่นะครับใส่พริกแดงไปด้วยใส่พริกแดงไปด้วยครับพริกแดงก็ใส่นะครับ นี่ครับพริกแดงก็ใส่พริกแดงใส่เอาสีสันครับอ่ะครับมากินด้วยผมเลยนะครับ ผัดยอด มาน้ำแก้วนะครับหรือว่ามาฟักแก้วใส่ไข่ครับเอ้า กินด้วยผมเน้อครับผมแม่พี่น้องครับ เมนูง่ายๆแต่ล้ำครับล้ำแน่นอน นี่ครับพอ อืม ลูกโดดก่อน หมอครับ ผัดยอดน้ำแก้วใส่ไข่อ๋อ เมนูมาตรฐานครับ ยอดมันนะแก้วด้วยฟักแก้วนี่ก่อน แกงกล้ำนะครับ แกงใส่กระดูกหมูเหมาะ ผัดใส่ไข่ก็ได้ครับ ผัดใส่หมูสับก็ล้ำครับ หอมแดงครับ ก็เหมาะนะครับ หอมแดงก็หมดเลย โอ้จานนี้บเละบเละเลยเนอะผมไม่เป็นน้องเฮ้ย บ้านผมไม่เป็นน้องไก่หยอดมาฟักแก้วหรือว่ามาน้ำแก้วครับ เอาไปย่างเมนูอย่างก็คอมเมนต์ในคลิปได้เนอะครับ ผัดแกงเนาะ ลวกก็น้ำพริกครับเหมาะ พริกแดงนี่บ่เผ็ดนะครับ ครับ ใส่เอาสีสันครับ แต่เผ็ดต้องเป็นพริกแดโดตะกี้นะครับ นี่ครับเผ็ดอีกหน่อย ต้องโอเจนครับเหมาะนี่ปัดโต น้อยๆครับมั้ย ครับหอมแดงด้วยหวานครับ อืม เหมาะเหมาะเหมาะ น้อยๆป่ะนะ ยอดฝักทอง บ้านเฮาตรงเหนือก็ ยอดมะน้ำแก้วนะครับ ภาคกลางยอดฝักทองครับ ผัดใส่ไข่ อืม ลูกโดดครับ พริกเดโด หอมแดงตัวไปอืม โอ้ จานนี้ อย่างนักเลยนะครับ เหมาะได้ๆครับ ผัดใหม่ใหม่ ตักจานกินเลย นี่ครับ อ๋อ เหมาะเหมาะเหมาะ พริกแดง หอมแดง อืมลูกโดด หอมแดงอืมเหมาะแต่ อืม อืมบะเสียงครับ จานใหญ่ครับ เอาละครับผมแม่พี่น้องครับ คลิปนี้ดีป้าผมแม่พี่น้องมากินข้าวด้วยผม ครับ ผัด ยอดมาน้ำแก้วใส่ไข่หรือว่ายอด ฟักแก้วใส่ไข่หรือว่ายอดฝักทองใส่ไข่อ้าวครับ ห้องกันแต่ละเตก็บ่เหมือนกันนะครับ ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่คู่คุณนะครับที่คอยติดตามชมคลิปของผมเนอะครับจะได้ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับแค่นี้ผมก็มีกำลังใจในการทำคลิปเพื่อให้พ่อแม่พี่น้อง ได้พอได้รับชมกันนะครับ จะได้ไทยนี่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนมีความสุขกายสบายใจที่สิ่งใดขอให้สูงความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนนะครับประกาศคลิปไหมครับ ขอบคุณครับ